เดี๋ยวจะยกไปทั้งดุนเลยนะครับคุณผู้ชม อรุณสวัสดิ์ยามเช้าครับคุณผู้ชมเช้าวันนี้รักคุณสมุนไพรโดยผมสมิธประชามาจะมาทำการขุดในส่วนของต้นสมุนไพรพญารากหอมอบเชยเถาหรือว่าโสมไทยเพื่อไปขยายพันธุ์ปลูกไว้นะครับคุณผู้ชมไปขุดกันเลยครับ นี่ครับคุณผู้ชมอบเชยเถาพญารากหอมหรือว่าโสมไทยนะครับ ก็จะขุดไปขยายพันธุ์ปลูกไว้ที่บ้านนะครับคุณผู้ชม พอดีต้นนี้ติด ขอบถนน คอนกรีตนะครับพอดีมีรถมาเหยียบก็จะเหี่ยวไปหนึ่งใบนะครับคุณผู้ชมเพราะนั้นจะต้องรีบขุดแล้วครับคุณผู้ชม ต้องรีบขุดไว้แล้วครับ คุณผู้ชมครับเมื่อวานนี้ผม ได้มาดูในส่วนของต้นพญารากหอมไว้นะครับแล้วก็ที่ลงคลิปให้คุณผู้ชมนะครับ อบเชยเถา พญารากหอมหรือว่าโสมไทยนะครับ ก็เช้าวันนี้ก็จะมาขุดนะครับพอดีต้นนี้อยู่ติด ขอบถนนคอนกรีตที่เป็นถนนเทียวระหว่างหมู่บ้านนะครับก็สงสัยจะมีรถมาเหยียบนะครับเหี่ยวไปหนึ่งใบเลยนะครับคุณผู้ชมเพราะฉะนั้นจะต้องรีบขุดไว้แล้วนะครับเดี๋ยวขอเดี๋ยวขอขุดก่อนนะครับคุณผู้ชม ค่อยๆขุดนะครับพอดี พอดีเขาอยู่แซมกับในส่วนของเครือตด หมูตดหมาครับนี่ครับคุณผู้ชม อยู่กับเครือตดหมูตดหมาครับ นี่เป็นเครือตดหมูตดหมาก็เป็นอีกหนึ่งสมุนไพรไทยเช่นกันนะครับที่ให้สรรพคุณทางด้านยาสมุนไพร นะครับเถาวัลย์ของตดหมูตดหมานะครับ อยู่ใกล้กันนะครับแต่ผมจะไม่ถอนออกนะครับคุณผู้ชม ให้เขาขยายพันธุ์ไป เดี๋ยวจะขุดก่อนนี้ครับ ไม่ได้เอาขาตั้งกล้องมา ต้องขุดรอบๆนะครับคุณผู้ชม ต้องขุดรอบๆก่อน เพื่อเราจะได้รากเขานะครับ มันต้องไปถูกต้องไปโดนเถาวัลย์ ตดหมูตดหมาแน่นอนครับเพราะว่ามันต้นมันอยู่ใกล้กัน ดินค่อนข้างที่จะแข็งนิดนึงนะครับเพราะว่าอยู่ติดถนน เชื่อมต่อหมู่บ้านนะครับส่วนมากจะเป็นหินลูกรังนะครับ เสียต้น เถาวัลย์ตดหมูตดหมาไปแล้วหนึ่งต้นนะครับเพราะว่า เสียมไปขุดโดน ก็เอาไปเป็นยาเลยนะครับขุดมาแล้วก็เอาไปเป็นยาเลย เดี๋ยวขอขุดแป๊บหนึ่งนะครับคุณผู้ชม เดี๋ยวจะยกไปทั้งดุนเลยนะครับคุณผู้ชม เพราะว่าเราจะต้องเอาดินที่ติดโคลน ของต้นสมุนไพรพญารากหอมไปด้วยนะครับ เดี๋ยวขอตรวจสอบดูก่อนนะครับคุณผู้ชม เดี๋ยวตรวจสอบดูก่อนว่าราก รากเขาจะยึดลงไป ในดิน ยาวไหมนะครับ ตรวจสอบดูก่อนว่ารากจะยึดลงไปในดินยาวไหมนะครับคุณผู้ชม ตรงนี้น่าจะยกได้ โอ้ ยังมียาวลงไปอีกครับคุณผู้ชมเห็นไหมครับ ก้อนดินแตกลงไปแล้ว ยังยาวลงไปอีกครับคุณผู้ชม ต้องขุดลงไปอีกครับคุณผู้ชมนี่ต้องขุดลงไปอีก เดี๋ยวขอขุดก่อนนะครับคุณผู้ชม ถ้าหากขุดไม่ระมัดระวังเดี๋ยวจะไปโดนราก เราจะไปขยายพันธุ์ไม่ได้นะครับคุณผู้ชม ต้องใช้ความระมัดระวังความละเอียดนิดหนึ่งนะครับคุณผู้ชม นี่นะครับ รากเขา ช้อนลงไป ลึกพอสมควรนะครับช้อนชัยลงไปลึกพอสมควร เดี๋ยวขอขุดก่อนนะครับ ขอขุดก่อนนะครับคุณผู้ชมขณะนี้โดนเถาไปแล้วนะครับคุณผู้ชม โอ้ย เถาที่เขาใช้เลื่อยนะครับ โดนเสียบเมื่อกี้ โดนเสียบเมื่อกี้ไปเลยครับ เดี๋ยวไม่เป็นไรนะครับ น่าจะใช้ได้อยู่ เดี๋ยว เดี๋ยวใช้เวลาขุดก่อนดินก็จะดินก็จะ ผสมหินแบบนี้นะครับคุณผู้ชมเพราะว่ามันเป็นดินที่ว่า เขามาใช้ทำถนนหนทางนะครับ เป็นถนนคอนกรีตก็เลย ขุดยากนิดนึง รากเขาชอนชัยเข้ามาอย่างถนนนะครับคุณผู้ชม รากเขาชอนชัยเข้ามาอย่างถนน แต่ต้นนี้ ต้นนี้ สมบูรณ์ เหมาะที่จะเป็นยาแล้วนะครับคุณผู้ชม เดี๋ยวใช้เวลาขุดครับจะเหลืออยู่ติ่งนี้ครับ ชอนชัยในดินต้องใช้ ต้องใช้ความละเมียดละไม ความละเอียดอ่อนขุดก่อนนะครับคุณผู้ชม ต้องใช้การขุดที่ประณีตระมัดระวังหน่อยนะครับคุณผู้ชม รากค่อนข้างที่จะชอนชัยลึกนะครับ ลึกพอสมควรนะครับคุณผู้ชมลึกมากเลยนะครับ ต้องใช้เวลาขุดนิดหนึ่งนะครับคุณผู้ชม ลึกพอสมควรนะครับ จะเป็นรากเดี่ยวลงไปเลยนะครับคุณผู้ชม เป็นรากเดี่ยว ชอนชัยไปยังในส่วนของพื้นดินที่ ลึกพอสมควรนะครับ ต้องใช้วิธีขุดทำไงที่เราถึงจะได้ราก ของเขาประมาณนั้นนะครับคุณผู้ชม เดี๋ยวนี้ออกอาการจะเหี่ยวเฉาแล้วครับ ลักษณะรากเขาจะชอนชัยลงไปนะครับคุณผู้ชม ชอนชัยลงไปลึกมากเลย คุณผู้ชมครับขุดลงไปลึกประมาณหนึ่งข้อศอก มีเพียงเท่านี้ครับคุณผู้ชม หอมมากเลยนะครับคุณผู้ชมอันนี้คือความลึกที่ผมขุดลงไปแต่พอดีผมเอาดินกลบไปแล้วนะครับลืมให้ดูตอนแรกนะครับลึกประมาณข้อศอกหนึ่งนะครับคุณผู้ชมจำนวนปริมาณของรากได้เท่านี้นะครับคุณผู้ชมได้เท่านี้เอง นี่ครับคุณผู้ชม หอมมากเลยเดี๋ยวจะหอมให้คุณผู้ชมดูนะครับ หอมหอมลึกหอมชื่นใจลึกมากเลยครับคุณผู้ชม หอมนะครับ หอมลึกหอมชื่นใจเลยครับคุณผู้ชม ดูหน้าตาตอนนี้ดูไม่ได้เลยครับ เหงื่อแตกพลั่กเลยครับคุณผู้ชม หอมมากเลยนะครับคุณผู้ชม เดี๋ยว เดี๋ยวผมให้คุณผู้ชมดูในส่วนของรากเล็กๆนี้นะครับ หอมมากเลยครับคุณผู้ชม หอมลึกหอมนิ่มๆหอมลึกครับ หอม หอมชื่นใจเลยครับ นี่ครับได้ประมาณนี้นะครับคุณผู้ชม เดี๋ยวไปดูกันนะครับ คุณผู้ชมครับหลังจากที่ผมทำการขุด ตอนแรกเข้าใจว่าจะขุดไปขยายพันธุ์แต่พอดีต้นเขาเจริญวัยโตเต็มที่แล้วนะครับ เจริญพันธุ์เต็มที่แล้ว ก็คงจะได้ไปทำยานะครับ โชคดีเลยนะครับ เพราะว่าต้นเขาสมบูรณ์แก่เต็มที่เจริญพันธุ์เจริญใบเต็มที่แล้วนะครับ ได้ รากก็ได้รากประมาณเท่านี้แล้วนะครับคุณผู้ชม ได้รากประมาณเท่านี้นะครับ แต่หอมมากเลยนะครับ หอมลึกๆเข้าไปนะครับคุณผู้ชมหอมมากเลย หอมอย่างมีความสุขนะครับคุณผู้ชมนี่คือพญารากหอม นี่คือสมุนไพรไทยนะครับพญารากหอม หรือว่าโสมโสมเกาหลีไทยนะครับ นี่คือนะครับ ก็สุดยอดเลยนะครับ อบเชยเถา เรียกได้ว่าสุดยอดเลยนะครับคุณผู้ชม หอมมากเลยครับคุณผู้ชม นี่ฮะ รากนี้ มันหอมลึกเข้าไปถึงขั้วหัวใจเลยนะครับคุณผู้ชม นี่หอมมากจริงๆ สมคำล่ำลือ สมคำกล่าวเล่าลือนะครับ พญารากหอม หอมมากนะครับคุณผู้ชม หลังจากขุดไปแล้วก็เหลือสองต้นนี้นะครับคุณผู้ชม เดี๋ยวจะลองขุดต้นเล็กๆนี้ไปขยายพันธุ์นะครับ ไปปักชำดูนะครับ เพราะว่าเขายังไม่ได้โตเต็มที่นะครับคุณผู้ชม ต้นยังอ่อนอยู่นะครับ ในส่วนของต้นนี้น่าจะได้นะครับคุณผู้ชม แต่ขนาดต้นเล็กๆนะครับ รากก็ยัง ดู แก่เต็มที่แล้วนะครับ แต่ก็จะมีในส่วนของ รากฝอยอยู่ตรงนี้อยู่คงจะคงจะไปปักชำได้นะครับ คงจะไปปลูกขยายพันธุ์ได้ แต่ในส่วนของตรงนี้รากตรงนี้จะแก่แล้วนะครับทำยาได้แล้วนะครับ นี่ครับคุณผู้ชม ทำยาได้แล้ว แต่สำหรับท่อนข้างบนนี้นะครับ อันนี้ขนาดต้นเล็กนะครับ ไปปักชำเป็นยาได้นะครับ
รักคุณสมุนไพร Channel รักคุณสมุนไพร Channel รักคุณสมุนไพร Channel รักคุณสมุนไพร ใส่ใจห่วงใยดูแลคุณ